GarminFenix5X เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาคือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ สายชาร์จเป็นของลูกค้าเองนะครับนี่นะฮะ สาเหตุนะครับ จุดชาร์จทรุดตัวลงไปเยอะนะครับนี่นะ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนทั้งชุด body หลังใหม่นะครับ ชุดฝาหลังนะครับ ก็จะได้กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่มาพร้อมปุ่มกดแล้วก็จุดชาร์จนะครับ ก็จะกลับมาชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ เครื่อง ก็ยังทำงาน อันนี้สายชาร์จก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ลูกค้าไปซื้อมาใหม่ แต่ก็ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ตรงนี้เป็นที่จุดชาร์จที่ทรุดตัวลงไปหนัก เพราะขาดการดูแลหรือว่าการ ขูดนะครับ ก็ตรงนี้ทรุดตัวลงไปต่ำก็ต้องเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับ